ยอง ลาวดีเป็นสาวขึ้น
สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมนตการอยู่ช่องมนตการพารวยนะคะ
ในตระกูลอัน
ค่ะวันนี้แอดก็เดินทางมาที่ดอนปู่ตานะคะ แอดจะนำเงินของ FC
หอบคนงานมา
ที่ร่วมทำบุญที่ดอนปู่ตานะคะ มามอบถวายในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
คนใจผู้ดอย
กะมีคุณดลฤดีมาศขาว
แม่พี่สาวบอกของว่าพ่อนั้น
300 บาท คุณประภัยเหล่าชัย
ผิด เอาจันทานมาเป็นมี
คุณรัตนาเหล่าชัย
หมู่คนมยอ
2,000 บาท นี่ก็เป็น FC จาก
ยอง
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพิ่นก็ร่วมทำบุญที่ดอนปู่ตาทุกงวดนะคะท่านผู้ชม และเงิน ที่ทำบุญดอนปู่ตาเมื่อนี้นะคะ แอดนำมาเป็นเงิน 2,300 บาทค่ะ และกะ ผูกแขนพ่อจ้ำนะคะ ผูกแขนพ่อจ้ำก็มีคุณประภัยเหล่าชัย คุณรัตนาเหล่าชัย อัน500 บาทเนาะค่ะนี่กะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพิ่นกะ ให้แอดเป็นสะพานบุญมา ผูกแขนพ่อจ้ำให้นะคะ มื้อนี้แอดกะจะนำเงินมา มอบถวายที่ดอนปู่ตาและกะผูกแขนให้พ่อจ้ำนะคะ
เจอคนสวยลูกสิกี่คนรวยอยู่กรุง
มื้อนี้เพิ่นกับ คุณแม่นะคะอยู่ที่ดอนปู่ตาเนี่ยนะคะ
กว้างดอกกระลวงน้ำมันแก้มแสงทองมาสอดส่อง
นี่นะคะท่านผู้ชมและพ่อจ้ำนะคะ เพิ่นกะ ได้ล่ำนะคะเอาแค้นเอากองมาล่ำถวายปู่เนาะค่ะ
อายุนั่งหอมหนอง 15 ลวงสาวบ่มีแนวปวดเหล่าพ่อและแม่อุปถัมภ์
เดี๋ยวแอดจะพาเขาไปเบิ้งนะคะเขาไปเบิ้งเขาไปฟังนำกันค่ะ
ไปฟังคำพระธรรมา อยู่สวรรค์เล่งเศร้าไผเลี้ยวเห็นมองดูก็บ่เปิดพอมางามเลือดอยู่แล้วปานแก้วทองประกาย กำลังหยาบยังยายก้าวไกลคนมองผู้ใต้จ้องกันไหลว่าเจียวไปซ่อนแก่คนมาขอหล่อนบุญนางว่าเตียงว่า
และก็ช่วงเช้ากับคุณแม่อยู่นี่เพิ่นก็จะคัด จะ
แต่ว่านางบ่เตรียมบุญโนยกามเมื่อนี้นั้นไปหาแม่ทนหัว
หยิบขันบักเบนไว้นะคะ ไว้แต่ไหว้ทุกมื้อนะคะต้องทุกมื้อเพิ่นต้องหยิบขันบักเบนนะคะ
ย่อมือขึ้นพนมมือแล้วก็กล่าว ย่อมือแปะใส่เก้าพระ
คุณแม่เพิ่นเป็นหมอลำเก่านะคะ เป็น
เจ้าพ่อแม่ค
คุณแม่อยู่บ้านหนองบัวบานนี่แหละค่ะ
ิง พออยู่ดีเด้อ พ่อแม่เจ้าลูกที่ห่างไกลไปลูกสิไปบำเพ็ญเพียสิไปให้มันมม เอาตัวเขานี้ละพันมันฝ่าย้อนขอพ่อแม่อย่าเดือดร้อนลูกไปแล้วให้อยู่ดี สองพ่อแม่ก้าวตีสองพ่อแม่คุยกันตะวันโพแสงมือไม่มาเจียมตั้งเจียมมาพาบริการทั้งสีเอินเอาสีเนตรหน่อยไปพร้อมจงพนาง เพิ่นกราบเก้าองค์เอกหน้าโถมอบกุบลมันนาแอองค์พุทโธเจ้าองค์สัมมาเลยบอก กับสาวนางผู้สิบวชรักษาศีลให้ได้10 ข้ออยู่4 เดือน รักษาศีลให้เพียรเพียรทำกรรมฐานอุตสาห์ทำความเพียรอยู่4 เดือนคือว่า องค์สัมมาพุทธเจ้าก็เลยทรงอนุญาตเนาะ เอ้ยบวชให้เจ้าอุ่นน้อยก็ดังหมาย ธรรมดาแล้วคันแนวดีก็ดีอยู่ก้อยเขายาวบ่เห็นตู่ก้อยเขา
มาแต่เมืองนอกเขาบอกให้มา
ครับ
จ้ามาแต่เมืองนอก
เมืองไทย
ต่างประเทศในประเทศผู้อยู่ไกลนะครับ
อืม อืม
เอาแต่พอจำเลยว่าคณะกรรมการเพิ่นจะเห็นสมควรจะสร้างที่ใดหม่องใดเด้อครับพี่น้อง FC นะครับ เข้าใจตามนี้ อยู่ในนี้เป็นเงินจำนวน 8,280 บาทนะครับ ในส่วนที่จะร่วมสร้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ จะผูกแขนพ่อจำนะครับ เป็นเงินจำนวน 800 บาทนะครับ ตามรายชื่อนี้นะครับ รายชื่อแอดก็อ่านไปแล้วเหรอครับ ในส่วนนี้ เป็นส่วนที่จะผูกแขนพ่อรอบนะครับ พ่อรอบมาบ่น้อมือนี่
บ่มาก็สิฝากไว้เราคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ฝากไฟเนาะครับเนาะ
ฝากไว้คือเก่า เราก็มีธุระที่มันเบิ่นเรามา
ครับ เอาบัดนี้พ่อจำสิ ให้พรจังใดก็ให้เด้อพ่อเด้อ
อืม
ครับ
เนาะเงินที่เพิ่นมามอบให้เนาะ
ครับที่มามอบ
จ้า
จำนวนเท่าใดก็
อันนี้บ้านปัก
8,280 บาท ส่วนของทานที่5ผ้ารวยนะครับ ในส่วนมนตการอีกต่างหากนะครับ
อืม
ผูกแขนเอาไว้กับอันนี้
อืม
ครับ
อันนี้เพิ่นบอกว่า
ครับ
เพิ่นมาจากสวิตเซอร์แลนด์ว่าบอกพ่อจำแนวสั่นจ้ะ
อืม
เพิ่นมาทุกงวดล่ะเพิ่นซอยเพิ่นมาร่วมทำบุญนำทุกงวด
อัน อืม อืมจากสวิตเซอร์แลนด์ อันนี้ก็มาจากประเทศ ของมัน
ครับ
หลายหม่อง
หลาย
หลาย
หลายจ้ะ
หมองนะครับ
หม่องหลายที่เนาะ
จ้ะ
พี่น้อง
อืม
ที่ทางไกลแล้วครับถือว่าทางไกลนะครับ
เออ มาที่ทางไกลหาลางเที่ยเฮาก็บ่รู้จักชื่อเนาะพอจำก็บ่รู้จักชื่อจักเสียง
ครับ ครับ
ก็ขออนุโมทนาเด้อหรือว่าพวกรัฐมณีพวก มนตการอิหยังก็อีกผู้หนึงก็ว่างได้ก็ นี่นะ
เฮห้าพารวย
เฮฮา
ที่ห้าพระรวยที่เป็นสายบุญนำมา สักส่วนให้พ่อแม่พี่น้องได้มาร่วมทำบุญ คือว่าเงินส่วนนี้ก็ ศาลาเฮาก็อยู่นี่ล่ะต่อหน้าศาลปู่ใกล้ๆแล้วก็มุ่งแล้ว คือวันที่หนึ่งพวกรถหินเขาก็สิมาลงก็สิได้เทบัดได้เท
ครับ
ก็สิร่วมเท เทอันแบบว่าให้มัน แอมขึ้นมาจักหน่อยมีหม่องเก็บของเก็บหยังให้คนได้อยู่ได้พักพาอาศัย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็สิได้ไปบูรณะ ทั้งน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าก็เป็นเงินอันก้อนเดียวกันคือเก่า
ครับ
เทิงบูชาเหรียญจังซี่ก็ได้ร่วมกันคือเก่านี่เพราะว่ามันเป็นเงินของปู่เฮา
ครับ
ก่อนที่ได้เฮ็ดเหรียญมาก็แม่นปู่ตาเฮาเนรมิตขึ้นมาให้ได้สร้างน้ำทำบุญให้เฮ็ดเหรียญขึ้นมา
ครับ
มื้อนี้ปู่จำหรือว่าพ่อจำก็ขออนุโมทนา ฝากความคิดฮอดไปถึงพวก FC ทั้งหลายอยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างบ้านต่างเมืองของเฮา ก็ขอให้บุญกุศล หรือว่า ความเจ็บความไข้จังซี่ก็อย่าให้มีก็ให้บุญกุศลผลาส่วนที่พ่อแม่พี่น้องได้นำมาร่วมสร้างน้ำทำบุญ มื้อนี้ก็คือเป็นของหมู่เจ้าคือกันเด้อ ที่มาเฮ็ดอยู่นี่ก็เป็นของหมู่เจ้าบ่มื้อใดมื้อหนึ่งหมู่เจ้าก็สิได้มาพักพาอาศัยคือเก่าเพราะว่าคนเฮาเกิดมามันต้องได้ไปได้มา แม่นว่าสิอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้กลับมาบ้านคือเก่า ในโอกาสหน้าจังซี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทั้งคนก็ขอให้ มาพักมาเซาหรือว่ามาสร้างน้ำทำบุญร่วมกันไปเรื่อยๆก็ขออนุโมทนาให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพวกพี่น้องอยู่ทางบ้านไกลก็ได้หรือว่าพี่น้องอยู่เมืองไทยของเฮา ก็ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน วันที่1สิมาฮอดนี่ก็ขอให้มีโชคมีลาภให้ร่ำๆรวยๆเพราะว่าเฮาเกิดมาก็บ่มีหยังเกิดมาคนเกิดมาแต่ที่แรกก็มีแต่ตนแต่ตัว
ครับ
เกิดขึ้นมาแล้วก็มาสร้างเพราะว่าเกิดเป็น ส่วนที่ได้เกิดเป็นคนเป็นมนุษย์นี่มันยากแสนสาหัสเหลือที่สุดเกิดมาแล้วเฮาก็ต้องสร้างน้ำทำบุญไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นบุญกุศลทวนนี้ที่ได้นำเป็นเสบียงอาหารบ่ว่าเฮาสิไปในภายภาคหน้าหรือว่าเฮาตายไปจังซี่ก็เป็นบุญของเฮา บ่มีผู้ใดสิมาญาติเอาได้บุญของเฮาคือเฮาทำความดีไปเรื่อยๆก็ขออนุโมทนาสาธุเด้อให้อยู่ดีมีแรงมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเด้อสาธุอายุวัณโณสุขังพลังเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้ร่ำๆรวยๆให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มีโภคทรัพย์มากล้นแน่นอังในเฮือนพุ่นเด้อ บ่ว่านึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการสา
สาธุ
ธุสาธุสาธุ
เห็นให้เพิ่นได้เห็นตัวเงินนำเพิ่นสิว่า คือบ่เห็นเงินคือเห็นแต่ซองสิว่านะ
ซองสิว่าเอาแต่ซองมาผูกติ
เออ เอานั่นของส่วนนี้ของมนตการนะครับ
นี่นะคะ
มาผูกแขนประจับนะครับ แล้วก็นี่เป็นผู้ผูก
คุณประภัยเหล่าชัยนะคะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเพิ่นก็ฝากแอดมาผูกแขนประจำ500 บาทนะคะแอดก็จะผูกแขนประจำให้เนาะค่ะ
อยู่ดีมีแห้งเด้อเป็นโฮมโพโฮมไส้
พวกท่านแล้วก็ให้มีอายุมั่นขวัญยืนคือกันเนาะอยู่ดีมีแรงความเจ็บสิ่งใดความไข้อย่าให้มี ทุกท่านนะ
แต่ละพ่อล้อมตัวแทนพ่อล้อม
มนทการ
ก็
ว่าสิผูกแขนนี่เด้ เอาค่ะฝากพ่อเล่าไปนี่รถ
ฝากพ่อจำไว้คือเก่าน่ะบ่เป็นหยังดอกฝากพ่อจำไว้คือเก่าเอาฝากพ่อจำไว้คือ
จ้ะเอา นี่เนาะฝากพ่อจำ
สำหรับของพ่อล้อมกับฝากพ่อ
เก่า
เล่าไปธุระ
จำพ่อล้อมแล้วติดธุระครับมื้อนี้พ่อล้อมบ่ได้มานะครับ
มีธุระภารกิจ อันนี้ก็คือของพ่อล้อมเด้อ
ครับครับของพ่อล้อมนะ
ก็สิได้ฝากให้เรา ว่าเราไปธุระอยู่บ่ยากดอกมื้อแลงค่อยเอาให้เราก็ได้บ่ยากดอก
เราไปธุระอยู่ ครับ
ค่ะ
บ่ยากดอก
เขา
ต่อไปก็แม่นมนตการนะครับ ผูกแขนให้พ่อจำพี่น้อง FC ทางสวิตเซอร์แลนด์บ่
แม่นจ้ะเพิ่นฝากมาผูกแขนให้พ่อจ้ำ
ก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องอยู่ทั้งสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ ขอบคุณแล้วก็ขอพี่อยู่มื้อนี้เพราะว่าพ่อจำก็เฒ่าสะแลแก่ชรามาแล้วก็ไปหาเงินหาคำมาได้ เป็นตัวแทนของปู่อยู่คือเก่าน่ะเอาอย่ามาเด้อปู่เอาสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
ปู่เราก็มารับทราบอยู่นี่ละ
ครับ
จ้า
ค่ะ
ปูรับทราบแล้ว
จ้าจ้าปู่รับทราบแล้วเด้อค่ะ
ปูรับทราบแล้วนะคะ ปูมาเบิ่งมา นี่นำแล้วนะคะ
เฮาเฮ็ดหยังปู่เพิ่นก็รู้ก็เห็นหมดล่ะเนาะพ่อเนาะ
เอามีอัน สิถามพ่ออยู่ ที่ว่าเห็นตัวเลขอยู่รูปปู เห็นตัวใดจ้าพ่อสิบอกได้บ่มื้อ
มันก็ตัวเก่าเฮานี่ล่ะ
ตัวใดพ่อ
ตัวเก่ามันแต่ว่ามันก็9กับ6มันก็เป็นตัวเดียวกัน มันเป็น60แต่ว่า9กับ6ก็ตัวเดียวกันก็เป็นคือเลขเก่าเลข6คือเก่า
แม่ แม่นแม่นจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาก็คือว่าเลขเก้ากับเลขหกมันค่ะมันอวยหัวเนาะพ่อ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นอวยเลข6เป็น6เป็น 60เราซ้ำนี่เราก็มาที่ปู่แต่ว่าอดไว้ซื่อแล้ว
อ๋อ
จ้า
เพราะว่าเราเฮ็ดหยังเราสิมารับทราบดอก
60ว่าติพ่อ สามตัวพ่อว่าสามตัว
อันตัว3มันบ่คักมันก็เป็น3 360
360บ่จ้ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันเห็นพวกท่านนี่
ค่ะ
ครับ
ฝันเห็น บัดนี้เนี่ยในความฝันเนี่ยว่าจังซี่บัดนี้934กับ935ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะแต่มันก็เป็นอันเก่าคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่นจ้ะ
เป็นตัวเก่าคือเก่าเนาะพ่อ
เป็นตัวเก่าคือเก่าแต่ว่ามันกลับตัวเก่ามาไว้พี่ซื่อ
คือปูเพิ่นมาย้ำให้เนาะ
อืม
แล้วมันย้ำขึ้น
ไปย่ำให้ฮอดหน้าพุ่นล่ะ
ค่ะมื้อคืนหนูกับฝันจ้ะ359ฝันเมื่อคืนนี่ไหมคะ
ก็ตรงๆแล้วเนาะ
ก็เป็นเลขปู
ก็เป็นอันอยู่เก่าวนเวียนกันอยู่นี่ล่ะ
เกี่ยวเนื่องกับปู
จ้า
ค่ะ เอาแมนบ่แม่น
เลขปู่เฮานี่ล่ะเนาะ
ค่ะ แมนบ่แมนกับพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อ
สามตัวนี่ล่ะ
เพราะว่ามันก็มีหลายมาหลายมาทางมาเนาะเลขเนาะ
หลายรางวัลอยู่
มีหลายรางวัล บ่ถือกันหนึ่งต้องถือกันหนึ่งล่ะ
จ้ะ
เนาะก็จังซี่ล่ะเนาะ
ครับ
จ้า
ก็คันเว้าเรื่องเงินเรื่องคำปู่เราสิมาหาโลด
ครับ
ค่ะ
เราให้แต่อดเอาเสียใจขาด
ครับ
เพราะว่าเรามารู้รับทราบนำ
เอาผู้รับรู้รับทราบแล้วเนาะ พี่น้อง FC ที่ร่วมทำบุญหรือว่าให้แอดเป็นสะพานบุญให้ก็ บ่ต้อง
ต้องเป็นห่วง
ต้องเป็นห่วงนะครับให้ไว้วางอกวางใจ
บ่ต้องวิตกบ่ต้องเป็นห่วง
ว่าสิบ่ฮอดมือ
ได้เลยนะครับ
อันเอายามาให้เราจักกวางได้ไป
ค่ะ
เอายามา
ยา
บ่แล้ว
ให้ปู่นะ
ตาเอายาไม่ปูสูบนะจ้า
บ่ จานสั่งเอายามาจักกวางได้ไป
เอายามาจากกวางไง
บ่
อด
เราบ่แล้วคือเก่า
เล่าแล้ว
เราบ่แล้ว
บ่แล้ว
ปู
มันบ่ได้สูบยาบ่แล้ว
ปูดีใจนะคะ
ยาหยังก็เอามาโลดยาหยังก็เอามาโลดเอามา เราบ่แล้วคือเก่า
เอาบัด ขณะนี้ปู่บ่แล้วปู่ต้องมาหา พี่น้องนะครับ
ปูมาเบิงมาเป็นสักขีพยาน
ลูกหลานก็นำเงินพี่น้อง FC มาถวายเด้อปู่เด้อ ให้ปู่รับรู้รับทราบให้ปู่นำปกปักรักษาให้โชคให้ลาภ
ค่ะ
ลูกหลานทุกผู้ทุกคนล่ะปู่
คันบ่สูบให้เรามันก็บ่แล้วมันจังไดก็บ่แล้วมื้อนี้คันบ่ได้สูบ
ครับ
ต้องสูบให้เพิ่นติพ่อ
ต้องสูบให้เพิ่น
ค่ะ
เพราะว่าเรา เลี้ยงเงินเลี้ยงคำเราห่วงที่สุดเลย
ครับ
อยากเฮ็ดให้มันแล้ว
ครับ
อยากเฮ็ดให้มันแล้วของครู
ค่ะสาธุปูเอาปูมีหยังสิเว้าก็เว้าเลยเด้อปูเด้อ หยังสิบอกลูกหลาน
บ่มีหยังมีแต่ให้พรสู่นั่นล่ะให้สู่มีสุขความสุขความเจริญ กูอยู่เมืองนอกเมืองนาเมืองไทยก็ได้
สาธุ
สาธุ
นี่นะคะ
เรื่องโชคลาภปูก็ให้แล้วเนาะปู
ปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็รับรู้แล้ว
ให้แล้วให้โชคให้ลาภแล้ว
ค่ะให้แล้วนะคะ ตัวเก่าบ่เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ
ปู่สิไปกองสลากอยู่บ่ปู่
ไปเบิ่งมาแล้วไปเบิ่งมาแล้วล่ะ
บ่
เขาล็อกไว้แล้วตรงนี้ล่ะ
เขาล็อกไว้แล้วตัวนี้นะ
โอ้
ปู่ไปเบิ่งไปเห็นมาแล้วนะคะ
ปู่บอก
แม่นี่เตรียมน้ำให้ปูเนี่ยเด้อ ค่ะปู มานะคะ
ลูกหลานผู้อยู่ทางไกลเขาเจ้าก็ฝันเห็นปู่ว่าปู่ไปหาแต่ที่ปู่
ไปเบิดกูไปเบิด
ครับ
ไปทั่วโลกพุ่น
ครับ
ไปทั่วโลก
ฝันว่าปู่ไปหาไปบอก เขาเจ้าก็ ศรัทธาเลื่อมใสมั่นใจในตัวปู่ว่าซั่น
ไปทั่วประเทศทั่วโลก
ครับ เกาะนกกระเกียนเฮาสิแล้ว ไว้บ่ปู่
แล้วสิให้แล้วแล้วขึ้นพร้อมกันหมด
ครับสิแล้ว
ให้แล้วนำกัน
ครับ ขอให้มีโชคมีลาภเนาะปู่เนาะ
อืม
แล้วนี่กำลังงานอยู่ลูก
ก็แล้วเรามาด่วน
ปู่ไปแล้วครับ ปู่แวะมาเบิ่งแยงลูกหลานนะครับ มารับ มาอวยพรให้ลูกให้หลานผู้ที่ร่วมสมทบทุนในครั้งนี้หรือว่าครั้งก่อนๆ มานะครับ ยอมน้องมาร่วมกันใจตามที่ปู่เว้าปู่บอก ปู่ก็ว่าจะให้โชคให้ลาภตลอดนะ
ผูกแขนให้ปู่เนี่ย
ผูกแขนให้
ผูกแม่
ผูกแขนก็ได้ดอก
ผูกในหลวง ผูกธรรมดาก็ได้ ผูกธรรมดาก็ได้
ผูกธรรมดา
เพราะว่าเรามารับรู้รับทราบก็คือ
ปู่มารับรู้รับทราบ
มารับรู้รับ
ทราบนำลูกนำหลาน
อยู่ดีมีแฮงนะคะ
แฮงพอเด้อ
ปู่เฮาออกแล้ว ออก ปู่ผูกแขนให้พ่อจ้ำอยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะ
มันบ่มีบ่ เฮ็ดไว้หานาเบิ่งได้เป็นหยัง มันหมู่นั้นบ่มี
โก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุ สาธุ อ๋อ แม่นี่ผูกให้พ่อจ้ำ
<coughs> ขึ้นกับฝันเห็นเราขึ้นมาพี้ละ ถ้าลางคนมาก็อยากเห็นปู่มาเข้า มันก็ เราก็บ่มา หลายคนอยู่มา หมู่บ้านหมู่ก่อนก็มา อยากเห็นปู่เด้ เราก็บ่มาเห็นน่ะ เห็นนี่ บ่มา คันเราสิมาบ่หาแต่เอิ้นเราก็มา
นั่นของปู่ สาธุ สาธุ
ค่ะ แอดก็ได้นำเงินมามอบถวายที่ดอนปู่ตาในมื้อนี้นะคะ และก็ได้มาผูกแขนพ่อจ้ำนำเนาะค่ะ แอดก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆ ท่านที่ร่วมทำบุญอยู่ที่ดอนปู่ตานะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ และถูกหวยรวยเบอร์ในงวดวันที่ 1 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ